โอเคนะผมก็สวัสดีกับผู้ชมทุกท่านอยู่กับเกม Final Fantasy นะครับผมก็เป็นเกมเป็นเกมแนว h o r ล o r นะฮะก็มันจะน่ากลัวขนาดไหนเห็นผมเห็นมีหน้าหมีตรงอยู่ตรงหน้าผมเนี่ยนะจะรออะไรครับไปเล่นกันเกี่ยับอ่าโอเคมับอะไรหมีอะไรพิซซ่าเอ่อให้เฝ้าให้เฝ้าให้เฝ้าหมี เีือวเทียงคือนะคืนแรกนะครับผมก่อนคืนแรกนะทำการกระดกน้ำนะโอเคนะฮะใครโทรมาวะครับตังวันนี้ก็เห็นเกมนี้มีเหล่าแคสเตอร์หลายคนเล่นกันไปนะเห็นแบบกีกันกระจายก็อยากรูว่า ว่าผมเล่นจะเป็นไงครั้งแรกการเกม Hello เนี่ย Hello Hello I like I เฮ้ยยังอยู่ยังครบนะจ๊ะที่มีตัวตุ๊กตาทั้งหลายยังครบนะแบบมีพี่ก๊ หมาพี่หมาเนาะมันหมาหรือกระต่ายหมานะผมเรียกมันมะวะมะหมานะส่วนนี้ก็เป็นที่เป็ดเป็ดหรือไก่วะไก่ไก่ไหรือเป็ดส่วนนี้ก็ที่หมีปะที่หมีของเรานะผมโอเค ไต้องพูดมากตบปืนแล้วก็จะมีแบตเตอรี่นะเป็นพลังตอนนี้เหลือ88แล้วนะครับผมทีหนึ่งครับจังากว่านี้กระตุกเลยครับผมกับกระตุกนะ Those okay. Those same stupid songs Woo. for 20 years. and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too. So remember, these characters Woo. hold a Woo. special place oh, in the hearts and children, I'm and okay. show them a little respect. Right? Okay. So just be aware, the characters do tend to wander <coughs> and, uh, They're left in some kind <coughs> of free-roaming mode. <coughs> Something about <coughs> <their> <coughs> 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 <their> <coughs> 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 ยังไม่จัดสายอีกโอ้นี่มันคุยหรือว่าอะไรวะเนี่ยนะคุยกันได้ยาวนานมากย่าอันโหลยังอยู่ให้ครบนะพี่น้องนะฮะโอเคียนนี้เปิดไฟนะสวัสดีก๊อฟสิบปอนด์โอเคใช้แบตเตอรี่ด้วยฮะ สนี่ก็เราเป็นยามนะครับผมก็ในห้องยามันจะมีกระดาษกระดาษกระดาษเปล่าหรือเช็ดชู้วะยามมึงแป๊บปะเนี่ยยามที่แป๊บปะวันอยู่ไปแป๊บไปกับกระดาษเช็ดชู้เต็มไันนี้กระดาษเช็ดชู้ใช้กระดาษมันนะฮะติดเลทตีเลยแล้วนะแล้วก็มีวิทยุโทรศัพท์ นเฮ้ยทำไมเสียงเพลงมันบิ้วบิ้วไม่มีใครนะฮะโอเคสอรรี่อ p off order เราอยู่นี่นะผมอเคอ้าวทำไมกล้องเสียวะนะแปดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ฮะตอนนี้ตีสองนะครับผมมีขวดมีแก้วน้ำอยู่แก้วหนึ่งนะฮะแล้วก็มีใยแมงมุมนะมีลำโพงด้วยย่าเป็นดีเจพอดีแล้วก็มีรูปภาพประดับนะนี่ก็มาพูดกับกราฟิกด้านหลัร์ะโอเค โอเคยามก็ตัดสายมีคนตัดสายแล้วสวัสดีครับเด็กอยู่กันครบใช่ไหมครับผมเฮ้ยว้าวหายไปไหนพี่หมาพี่หมาพี่หมามาอย่างไรเบิกอ๋ออยู่ตรงดินนิ่งแอร์เรียโอ้โหห้องกินข้าวบอห้องกินข้าวบอดิ้อกินข้าวบอดิแปดจะจ็ดประมาณหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมจังหวะนี้รังวัลนี้ยังพี่มายังอยู่ที่เดิมนะ มันหายไปแบบตอวหน้าต่อตาโอ้ไ oh ม่แกะตอนนี้ผมคนลุกเลยจังหวะนี้แล้วนะผมไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดกล้องนะถ้าเปิดกล้องแล้วแมานะไม่ไม่เปิดกล้องผมไม่ชอบเปิดกล้องนะเดี๋ยวเปิดกล้องผ่านหน้าแล้วกันนะจะผ่านนี้คงไม่จะเปิดนะโอเคเดี๋ยวันถ่ายก็ให้ผมเปิดเปิดกล้องเล่นมาไว้เกมฮัลโล่เนี่ยมันจะเห็นหน้าผมห <laughs> นา้าจังหวะนี้ก็เฮ้ยมาหายอีหมามือกี่ได้ีหมา อีหมาอยู่นี่บอกไม่อยู่อยู่นี่บอกไม่มีอีหมาไปไหนอีหมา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 คุณถามว่าอยู่ไหนอีหมาโอ้โหอ,อ,อ,อยู่นี่เลยครับเจ้าวอนี้มึงมาเร็วจังวะอยู่ห้องไฟทองอยู่ประตูฝั่งตะวันตกโอ้อยู่ทางเดินทางที่ทางตะวันตกโอ้ไม่กัดโอ้ยพี่หมาเอ้ยโอ้พ,พี่พี่ไก่ไหาย เอ้ยพ okay, okay, ี่หมาโอเคยังอยู่นะพี่ไก่ก็มาก็มาตีซ้ำแล้วก็กับไปตีข้าศ์สิบแปดเปอร์เซ็นต์โอ้ my god คืนแล้วจะผ่านไปวะเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แลวจังวันนี้จังหวะนี้มาถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์แลจังหวะนี้นะผมพี่หมาโอเคยังอยู่เปล่าอยู่ใช่อไหมโอ้ไ my god โอ้ไม่ได้ไปื่อนี้มึงอย่ามาพี่หมาพี่เป็ดล่ะพี่เป็ดหรือพี่ไก่โอ้ยหมาเอ้ยมึงจะเล่นเลยเหรอครั้งแรกที่เล่น ิพี่หมาครับขอร้องนะกูเฝ้ามือนกันเนี่ยเฝ้าเหมือนกันเฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรบอกชื่อว่านี้ฮะอกพี่หมาใครมันเดินเล่นอะไรวะดังปอกไปปอกแปลกโอ้ใครมันเล่นอะไรวะแล้วตีสี่แล้ว oh God! โอร์เบเก้นอ้กล้องปิดพิปปิด มึงมาแตกสายไฟปอนี่มึงมาแตกกล้องปออะไรเนี่พี่มาหายไปเร็วพี่มาหายไปเร็วพี่มาพี่มามึงอยู่ไหนพี่มาขอร้องมึงอยู่ไหนโอ้โหขอบคุณครับไปซัพพลายนะไปห้องซัพพลายโอเคไปห้องไปห้องเก็บของโอเคตามไปพี่ตามไปพี่หมาแล้วอีเป็ดโอ้โหจังหวะนี้อีเป็ดอยู่ทางเลสเลสตูมนะไม่รู้ห้องอะไรห้องน้ำปอห้องน้ำโอเคห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำโอ้โหโอเมก้ พี่มีพี่มียังอยู่โอเคพี่หมาล่ะพี่หมาเราหายไปไหนโอไมค์ก่อนที่เดินมาจังหวะพี่หมาเข้ามาเอ้าพี่เป็ดหายพี่เป็ดหายพี่เป็ดหายไปแล้วพี่เป็ดพี่เป็ดพี่เป็ดมึงอยู่ไหนกลัวพี่เป็ดพี่เป็ดอ้าวหายไปเกี้ยงเลยมึงจะ่ามาแล้วไอ้พี่หมาพี่หมาห้องเก็บของโอ้ไมคก่อนเป็นไง S <S <S อีปีตเลยไปเกิดไหนตีห้าแล้วสิวะโอ้ oh my god โ oh อ้เมก้าอีหมาอยู่นี่อีเป็ดล่ะอีเป็ดอีเป็ดครับตีห้าแล้วครับตองวันนี้จังหวะนี้ตีห้าแล้วอีเป็ดอยู่ไหนอีเป็ดอยู่ไหนโอเป็ดจะหมด โอ้ไม oh ่ก็ต้องใครบมา,มาคุกขาเลยแดกแถวนี้ไอเสียงก,ก็กแกก,แก็กแกก,แก็แกก็แกเอาอีหมาหายอีหมาเอาโอเคอีหมาหายไปแล้วจังวันนี้ยังยื้อไปไปยังไปยังบ่นี่ี่เป็ดงทิปปิ้งกูขาดมือเย่ยมมือบ้าอีหมาไปยังดูยังไงครับมันไปยังโอเคไปแล้วฮะ อีหมาไปแล้วจวังหวะน,นี้อีเป็ดล่ะโอ้ไม่เกิเป็ดเป็ดครับขอร้องนะครับไปไกลๆใช่ไหมครับแล้วออกบ้องบ้อง,องขอร้องขอหู้องเร็วเร็หวหบ้องหูบ้องเ่้าเร็วอีหมาอยู่ไหนอีหมาอยู่นี่โอเคปลอดภัยอีหมาอีหมีเห็นได้ไหมาโอเคเป็ดจ้าไปเถอะกูขอร้องแล้วเป็ดนะเป็ดนะเ,เอาเป็ดหายโอ้ my god สวัสดีครับกูไม่ให้เขาเลยครับไม่ไแจกกูหลัก มาอย่ามาเฮ้ยผมเอามือทิ้งจากเปาตอนเียไปยังสวัสดีครับเดือเือรเอดเดือเดอืเดือเดอดือเือดือเดดดเอือเ้ือ โอ้สี่ห้ากว่านี้โอ้ยโคตรเหนื่อยเออไม่ก็เราจะเล่นประมาณพาร์ทหนึ่งนี้จะเล่นประมาณสักสองคืนสองคืนนะสองคืนพทละสองคืนโอ้โทรศัพท์โทรศัพท์จ้าโอ้ยังอยู่เงนครบนะจังหวะนี้รับหน่อยแล้วรับโทรศัพท์หน่อยรับโทรศัพท์หน่อยครับมึงก็รับเต้โอเคสวัสดีครับ พอเซนเตอร์เลยครับอ,อา้าวพี่เป๊ะมาถึงอีพเปด็ดนึงมาเลยโอเคตอนนี้ถ้าเปด็ <c oughs> ปดจุดจุดนี้โอเครู้สึกอยากจะแบบวุ่นมากตอนนี้ <c oughs> <c oughs> โอเคอีเปด็ <c oughs> ปดเพียงคืน <c oughs> มันก็เอาเลยบอก ไะไก่หรือเป็ดเรียกไปถูกผมเรียกไก่แล้วกันไก่หรือเป็ดเอาเรียกเป็ดแล้วกันเพราะมันเหลืองๆเหมือนไก่เอ้เป็ดโอ้ยยังอ้าวหายยี่หมามาหายโอ้โหมาดิเลยบอกหมาหมามาถึงนี่เลยบอก oh my god โอ้ยกัดหมาใจเย็นเป็ดยังอยู่ที่มียังอยู่โอเคที่หมาบ้ามึงบ้าจะบ้าไปเป็นคนกูนั่งเล่นอยู่คนเสี้ยวเปิดเสียงแบบตอนนี้อยากจะแบบปิดปิดเอาแบบปิดเอาแบบพับจอนะบุกทิ้งเลยจังหวะนี้เออไม่จัด ครับโอ้ไม่จะสี่หนึ่งเองครับแปดหายไปฮะเดือแปดสี่เปอร์เซ็นต์อ้าวเฮ้ยไปแล้วปอพี่หมายอยู่นะฮะอ,อ้าวแป๊ดเจอยวนี้ทำไมครั้งนี้มันคุยเร็วจังคุยเร็ววิร์กรู้สึกว่ามันเร็วนะโอ้ไป๊ไป๊ดเดือแป๊ดจะหมดแนละ้วเดี๋ยวเดือแบตเตอรี่หมดพี่หมาอา้าวยังอยู่นะพี่เป็ดก็ยังอยู่โอเค เขาว่ากันว่าถ้าเล่นอันเนี้ยต้องแบบค่อยๆต้องรแบบีบเปิดนะเดี๋ยวมันจะมานะเก๋โอ้ไม่ก๋แล้วเขาบอกว่าถ้าเปิดปิดเปิดปิดไอ้ย่องมวงจรปิด่อน,ดอนนี้แบบจำอ้าวเฮ้ยพี่มาโอ้สวัสดีครับไม่ได้แดกดกูละพี่เป็ดล่ะอ้าวพี่เป็ดพี่เป็ดป,ป่าไปแล้วโอ้พี่เป็ดแดกสายไฟจังหวะนี้อ่ะ อ้าวที่มาของเราหายไปไหนเฮ้ยว,ว้าที่แบมันอยู่ไหนว,ว้าพระใจเบลเป็ดยังอยู่ฮะจังหวะนี้อีมาหายไปแล้วดีครับสีสองฮะจังหวะน,ววนี้เป็ดยังอยู่ พี่หมาของเราล่ะพี่หมา <c oughs> ใครมาตุ่ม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 พี่หมาหายตอนนี้ผมไม่กล้าเปิดเปิดปิดเปิดปิดแล้วเนี่ยผมเสียวผมกลัวพี่หมาเอ้ยตีสองแล้วแมนกูจะปิดกูกลัว ก็อีมาอยู่นี่ฮะจังหวะนี้โหจองนากองเลยอ้าวอีเป็ดหายอีเป็ดหายเป็ดหายเป็ดหายไปไหนบอลดิอีเป็นหายครับไปหาได้แดดป่โอไม่ก็แบตเฮ้ย <eventually> ว่าท <ira> ี <Brothers> okay, er ่เป็นโปผมเสียวไข่เสียวจังคน คนตูนลูกมาใชจังหวะนี้เรียกจะคนตูนลุกเราอ้าวอ้าวเฮ้ยกล้องโอ my God เมื่อวะอยู่ไหนบ่โอ้ยโอ้ตัวอะไรวะครับตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรครับตัวอะไรครับเฮ้ยปิด โอ้โหพี่หมายนี่โอ้โหสวัสดีครับเป็ดน้อยในห้องอ้าวเฮ้ยมาหายโอ้กูหาเป็ดหมาหายเลยกูหาเป็ดหมาหายเลยมาโอ้ยนี่บอกโอเคอยู่นี่นะหมาเป็ดอยู่นี่โอเคกูจำไว้ก็ที่นี่ตัวแล้วรู้โอเคหมาอยู่โอเคโอ้ไม่กีตีสามไหมครับผมจังหวะนี้ตีสามแล้วนะฮะโอเคอย่งอยู่ฮะยังอยู่นี่ตัวอะไร ปีสี่แล้วปีสี่แล้วี่วปิดพัดลมได้ไหมไปงคจะได้ไม่ร้อนอ้าวเฮ้ยดีครับไม่อยู่ไปไหนบอเฮ้ยยี่มาโอ้โหขอบคุณครับที่ไปไกลๆนะฮะขอบคุณนะที่ไปไกลๆโอเคโอเคอามาไฟลับอามาไฟลับ ไอโน w y ยู want น e ี่ไอโน o u ยู n t บ้นเชเฮ้ยมีามาหายไอโน่า,ายูย I k n น w ี่ไอโน t m ยู know นเช w a ไอโน่อยู่เบ้นมี่ไอโน่อยู่เบ้นเช่ผมรอได้แค่เดียวโอ้ตีสี่แล้วจังวันนี้ทุกหนึ่งชั่วโมงจะมีการเคลื่อนที่ใช่ไหมโอ้ไมก้าเคลื่อนที่ซะมึงแตกกล้องวงจรติดไปด้วยเลยเอาบอเอาบอเอาบอฮะ เป็ดเอ้ยโอ้ยังอยู่ที่เดิมเขายังอยู่ที่เดิมโอ้หาก็ยังมาอยู่แถวนี้ห้องเก็บของอ้ยตีห้าเลยนะครับแปดผมเหลือสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ฮะปิดพัดลมได้ไหมเนี่ยขอร้องจะได้ประหยัดแปดอ่ะอีหมาหายอีหมาหายโอ้สวัสดีครับมึงมาอันนาดหน้ากูอีกแล้วเอ้ยเป็ดยังอยู่ฮะจังหวะนี้ มาไปแล้วมาไปแล้วเออมึงตีฮ่าเลยที่มาไปไหนมาไปไหนบออเฮ้เฮ้ยเฮ้เมาเมาผมลวนเป็ดอยู่นี่แล้วมาโอ้มาสกล้กูเลยเป็ดกูจะหมดเข้าใจไหมโอ้ย อย่าเลยอ้าวมาหายเป็ดยังอยู่ฮะรู้สึกว้าโออ,อ,อะไรมึงเนี่ยอย่าออกมาผมรู้สึกว่าในคลิปขอ,ของคนอื่นอะเขาบอกว่าไอตัวนั้นอะถ้ามันออกเขาเห็นมันวิ่งมาให้รีบปิดประตูอ้าวเฮียอ้าวเฮียชิมหายแล้วชิมหายแล้ว ไปดูคลิปคนอื่นมาแล้วก็คือให้ตัวน้ามันออกมาโอ้โหเป็ดแดงสายไปไปนะเพื่อนถ้ามีออกมาต้องนี่ติดประตูอัดัะประตูฝั่งนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมาหลอกเราได้นะอีป็ดแดงสาเอา้าโอ้โหมาสกายกูเลยมาสกายกูเลยครับจังหวะน,นี้อีมาละ่ะตอนนี้อา้าวระวังอีป็ดกับอีมาสองตัวนี้นะโอเคเฮียนีก็ปล่อยมันไปโอเค จากประสบการณ์ในการดูคนอื่นแคสมาหลายครั้งต่อหลายครั้งนะเราจะไม่จบง่ายๆแค่สองคืนนะแต่เราจะจบคลิปนี้ก็2สองคืนนะ,เร,ะเราจะต้องไม่ตายเราจะต้องไม่เกมโอเวอร์นะรวเร็วคืนนึงนี่ประมาณสิบนาทีได้มั้งผมว่าสิบไม่ก็เก้านาทีนะฮะจากที่ทําการสังเกตจากการเริ่มอัดวิดีโอมาโอเคโอ้ไ oh y god อ้าวโอเคยังอยู่นะคลินี้ก็แบบ ริมห้แปบบ๊ดแปบบ๊ดจะพึ่งหมดใค้มันแดกก็เย้เย้โอเคนะก็สำหรับพาร์ตี้นะก็ต้องขอจบไว้ที่ คืนที่3นะครับผมจบไปที่คืนที่2ก็เดี๋ยวพาร์ตหน้าเราจะมาต่อกันในคืนที่3กันนะโอ้ยกูจะเสียคืนนี้จะหลับไหมเนี่ยโอเคนะก็อย่าลืมนะกดไลค์แอนด์ซับสไคร์นะแล้วก็แบ่งปันกันด้วยไนดะ้คนอื่นเขาดูกันเยอะๆจะได้แบบวิวพุ่งกระชูดนึ่งเนคนแรกแล้วก็อย่าลืมซื้อเกมแท้กันยเยอะๆด้วยนะผมโอเคไว้เจอกันใหม่พาร์ทหนนะ้า Goodbye เจ y Bye Jay